สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้จะใช้ Machine Learning เพื่อที่จะทำนายราคาเพชรนะครับ Machine Learning ก็คือการเรียนรู้ด้วยเครื่องนะครับ หรือว่าเป็นการใช้ AI ประเภทหนึ่งนะครับ ที่ให้เครื่องเนี่ยช่วยทำอะไรบางอย่างให้เราได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ Machine Learning นะครับ เพื่อที่จะทำนายราคาของเพชรนะครับ อันนี้ก็จะมีข้อมูลของเพชรอยู่ ยี่สิบ เม็ดนะครับ ที่เราต้องการที่จะทราบราคานะครับ คอลัมน์แรกก็คือ ไอ ดี ก็คือเป็นหมายเลขของเพชรนะครับ อันนี้ก็ไม่มีผลต่อการทำนายราคานะครับ ถัดไปก็คือเพชรเนี่ยก็จะมีอยู่ สี่ ซี นะครับ องค์ประกอบของเพชรนะครับ ก็ที่เกี่ยวข้องกับราคานะครับ ก็คือ สี่ ซี ก็คืออันแรกก็คือเรื่องของกะรัตนะครับ หรือน้ำหนักนะครับ อันที่สองคือคัตนะครับ หรือว่าการเจียระไนนะครับ อันที่สามก็คือสีของเพชรนะครับ color นะครับ แล้วก็อันที่สี่ก็คือ clarity นะครับ เดี๋ยวจะลองนำสี่ปัจจัยนี้นะครับ มาเพื่อทำนายราคาของทำนายราคาของเพชรนะครับ ก็ข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็คอลัมน์ price เนี่ยเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ คือเราไม่ทราบราคาเขานะครับว่าเท่าไหร่นะครับ ต้องการให้คอมพิวเตอร์เนี่ยช่วยบอกเรานะครับ คราวนี้เนี่ยก่อนที่คอมพิวเตอร์จะทำงานได้นะครับ เราก็ต้องมีการสอนก่อนนะครับ คือ machine learning เนี่ยนะครับ ก็จะประกอบด้วย สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือต้องมีสองเหมือนกับ สอง ขั้นตอนแล้วกันนะฮะ ขั้นตอนแรกคือเป็นการ train นะครับ เป็นการสอนมันก่อนนะครับ การสอนเนี่ยคือการส่งตัวอย่างให้เขานะครับว่าโอเคนะ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดตัวอย่างกรณีนี้นะครับ เรื่องของเพชรนะครับ ก็คือบอกว่าโอเค น้ำหนักเท่านี้นะครับการเจียระไนเป็นแบบนี้นะครับ แบบที่เรียกว่า very good นะครับ อย่างนี้นะนะครับ สีเป็นยังไงนะครับ ความใสเป็นยังไงนะครับ แล้วนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ เราก็ระบุไปนะครับ เราสอนก่อนนะครับ ซึ่งข้อมูลสอนเนี่ยผมใช้อีกไฟล์หนึ่งนะครับ ไฟล์นี้นะครับนี่ครับ เราก็ใช้ข้อมูลนี้นะครับในการสอนนะครับว่าเนี่ยน้ำหนักเท่านี้นะครับ แล้วก็สีเท่านี้นะไอ้ตัวที่อะไรการเจียระไนแบบนี้นะครับ แล้วก็สีแบบนี้นะครับ แล้วก็ความใสแบบนี้นะครับ ราคาเท่านี้นะครับ เนี่ยแล้วก็สอนเข้าไปนะครับ ส่งตัวอย่างเข้าไปนะครับ ในที่นี้ก็ส่งไปทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพัน ตัวอย่างนะครับ เนี่ยก็ส่งตัวอย่างให้เข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เขาเรียนรู้นะครับ ให้คอมพิวเตอร์เรียนรู้นะครับ มันก็ในส่วนแรกของ Machine Learning นะครับ ก็คือเป็นการ train นะครับ เป็นการสอนเขาก่อนนะครับ โดยการส่งตัวอย่างไปเยอะๆให้เขานะครับ พอ Machine Learning เนี่ยนะครับ พอเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเห็นตัวอย่างเยอะพอนะครับ เขาก็พยายามสร้างโมเดลขึ้นมานะครับ train แล้วเนี่ยผลที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็น เป็นโมเดลนะครับ เป็นแบบจำลองอะไรบางอย่างนะครับใน ในตัว ที่เครื่องเขาใช้นะครับในการที่จะ ทำนายผลต่อไปได้นะครับ พอได้โมเดลมานะครับ ก็จะไปทดสอบนะครับ ก็ไปที่ขั้นที่สองนะครับก็คือเรื่องของการ test นะครับตอนคร่าวๆคือมันมีเรื่องของการ train นะครับเรื่องของการ test นะครับ train คือการสอนโดยนำข้อมูลเนี่ย ส่งเข้าไปให้เครื่องนะครับให้เครื่องเรียนรู้นะครับ เรียนรู้เสร็จปุ๊บ ก็ได้เป็นเป็นโมเดลออกมานะครับ เสร็จแล้วก็เอาโมเดลนี้ไปทดสอบกับข้อมูลที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับเป็น unseen data นะครับ ก็จะให้ผลเป็นราคาออกมาได้นะครับในที่นี้นะครับ ก็ คำว่าโมเดลเนี่ยครับก็มันจะเป็นเหมือนกับข้อสรุปนะครับของ ข้อมูลนะครับเป็นการสรุปข้อมูลนะครับ ก็ทำได้หลายแบบนะนะครับอาจจะเป็นสมการนะครับเหมือนกับที่เคยพูดไปในคลิปเรื่องของ linear regression นะครับ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของโมเดลแบบนั้นก็คือเป็นสัมประสิทธิ์นะครับ เอ บี ซี อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นกฎนะครับ if then นะครับ เช่นไม่คิดอะไรมากเลยก็ได้ถ้าเกิดว่า if cut นะครับ การเจียระไนเนี่ยนะครับเป็นแบบ ideal นะครับ ให้ราคา ห้าพัน สมมุตินะอย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นแบบ very good ให้ราคาเป็น หกพัน อะไรอย่างนี้นะครับนี้เป็นต้นนะครับก็อาจจะเป็นกฎบางอย่างนะครับก็ได้นะครับทำได้หลายแบบนะครับโมเดลตรงนี้นะครับก็ขึ้นกับอัลกอริทึมเลยนะครับว่าจะ สรุปข้อมูลมาเนี่ยในรูปไหนนะครับเป็นสมการนะครับเป็นกฎนะครับเป็นต้นไม้ตัดสินใจอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ขึ้นกับอัลกอริทึมเลยนะครับหรือบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องของ neural network นะครับเป็นโครงสร้างแบบของเครือข่ายที่จำลองการทำงานของเซลล์ประสาทนี้เป็นต้นนะครับ ครับก็ ประมาณนี้นะครับสองขั้นตอนนะครับ train แล้วก็ test นะครับคราวนี้ข้อมูลตรงนี้นะครับก็ ดาวน์โหลดมานะครับจาก จากนี้นะครับจาก Kaggle นะครับจากเพจนี้นะครับ แล้วก็คือเพจนี้มีข้อมูลเยอะเลยนะครับหลายชุดเลยนะครับก็ไปโหลดนี้มาครับเรื่องของ Diamond นะครับ แต่ว่าเอามาแค่บางส่วนนะนะครับ คอลัมน์นี้ผมไม่ได้เอามาคอลัมน์ที่ชื่อว่า Polish นะครับ แล้วก็อีกคอลัมน์หนึ่งที่ชื่อว่า ที่ชื่อว่า Symmetry นะก็ไม่ได้เอามานะครับ คอลัมน์ที่ชื่อว่า Report ก็ไม่ได้เอามานะมันก็มีอยู่สามคอลัมน์นะที่เราที่ผมไม่ได้ดึงเข้ามาใช้นะครับ แล้วก็ มีการเพิ่มอีกคอลัมน์หนึ่งนะครับคือคอลัมน์ ไอ ดี เข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าระบบนี้ต้องต้องใช้คอลัมน์ ไอ ดี นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ดึงข้อมูลเข้ามานะครับเสร็จแล้วก็แต่ข้อมูลนี้มีเยอะมากนะ หกพัน แถวนะครับแต่ว่าผมเอามาแค่แค่พันแถวนะครับเพื่อสอนนะครับแล้วก็อีกยี่สิบแถวเนี่ยเพื่อที่จะทดสอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะข้อมูลเดิมเนี่ย หกพัน แถวนะครับ แต่ว่านำมาใช้แค่ หนึ่งพัน นะฮะเอาไว้ไว้สอนนะครับ ไว้ train นะครับ แล้วก็อีกอ่ายี่สิบ นะครับ อันนี้ไว้ test นะครับ ส่วน แปด คอลัมน์อันนี้ก็ผมก็ดึงมาไม่ครบนะ ก็มีการ ตัดบางส่วนทิ้งไปนะครับ แล้วก็เพิ่มคอลัมน์ บางอย่างเข้าไปด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อมูลก็เหลือประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับ คอลัมน์งอกใหม่คือคอลัมน์นี้นะครับ ไอ ดี นะครับ แล้วก็ตัดคอลัมน์บางอย่างทิ้งไปนะครับ ก็คร่าวๆคือต้องการนำข้อมูลเนี่ยจาก สี่ คอลัมน์นี้นะครับ สี่ C ของเพชรนี่นะครับ เพื่อที่จะ ทำนายราคานั่นเองนะครับ โอเคนะก็มี สอง ไฟล์นะครับ ถ้าดูชื่อไฟล์ก็จะเห็นว่าอันนี้ก็มีไฟล์ที่ชื่อว่า train นะครับ diamond train นะครับ แล้วก็อีกไฟล์หนึ่งก็คือเป็น diamond test นะครับ ตัว train มีทั้งหมด หนึ่งพัน record นะครับ ตัว test มีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบ นะครับ record นะครับ โอเคนะครับ ถัดไปนะครับก็มาลองใช้ แอปตัวนี้นะครับ โอเคครับ ชื่อว่า obviously.ai นะครับ นะครับ obviously.ai ก็ เริ่มต้นมานะครับ ก็มาที่ตรง ตรงนี้ครับ add dataset นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ อัปโหลดไฟล์นะครับ ก็ส่งตัว train ไปก่อนนะครับ เอาไปสอนก่อนนะครับ เขาก็ถามว่าเนี่ย แถวแรกจะเป็นคอลัมน์ name ใช่ไหมนะครับ ใช่นะครับ กด yes นะครับ แล้วก็ถามว่าเนี่ย all requirement met ไหมนะครับ ก็ไปดูนะว่าเขา require อะไรบ้างนะครับ ก็ขนาดไม่เกินเท่านี้นะครับ มีทั้งหมด หนึ่งพัน แถวขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีทั้งหมดอยู่ ห้า คอลัมน์อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการนะครับ แล้วก็มี empty cell ก็ได้นะ บางบางเซลล์ข้อมูลไม่มีก็ได้นะครับ แต่ว่าก็มีน้อยให้มีน้อยๆแล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือข้อมูลก็มีค่อนข้างครบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ first row เป็นชื่อคอลัมน์นะครับ แถวแรกนะครับเป็นชื่อคอลัมน์นะครับเป็นแล้วนะครับ แล้วก็คอลัมน์แรกนะครับเป็นหมายเลขนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ตอบว่าอ่ะ yes นะครับ meet all requirement นะครับ แล้วก็คลิก upload นะครับ ครับ อันนี้ก็ให้ดูนะครับ ว่าเรื่องของ น้ำหนักมีไงบ้างนะมีการกระจายยังไงบ้างนะครับ เรื่องของกะรัตนะครับ เรื่องของ cut มีกี่แบบนะครับ ตั้งแต่อะไรนะ <coughs> พอใช้นะครับไปถึงระดับ signature อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ สีก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีอะไร ความใสนะครับ แล้วก็ ช่วงราคานะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ ดูตรงนี้นิดหนึ่งครับเขาก็จะเขียนว่าเนี่ย ideal for prediction ไหมนะครับเหมือนกับว่าข้อมูลที่เขาเห็นตรงนี้นะครับ เหมาะกับการนำมา train ไหมนะครับ เอามาใช้ใน machine learning หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ตอบว่าโอเคนะ yes นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ use for prediction นะครับ แล้วก็เลือก ถ้าถามว่าคอลัมน์ไหนเนี่ยนะครับที่จะใช้ในการทำนายนะครับ เราก็เลือกคอลัมน์ที่ชื่อว่า price นะครับ ต้องการทำนายราคานะครับ เสร็จแล้วก็ start predicting นะครับ โอเคนะครับเขาก็จะมีเบื้องต้นให้นะครับว่าปัจจัยใดเนี่ยมีผลต่อราคายังไงนะครับ ก็ดูตัวแรกนะครับเขาบอกว่าเนี่ยเรื่องของน้ำหนักเนี่ยมีผลโดยตรงต่อราคาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดด้านนี้ก็คือผลคือตรงข้ามนะครับ ทำให้ราคาลดลดลงนะครับ แต่ตรงนี้คือผลให้ที่ราคามันเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเกิดน้ำหนักเพิ่มขึ้นเนี่ย ราคาขึ้นตามไปด้วยนะครับ ส่วนตรงกลางก็คือไม่ไม่ค่อยมีผลนะหรือว่าผลอาจจะไม่เป็นเชิงเส้นอะไรพวกนั้นนะครับ โอเคนะก็เลือกดูได้นะครับนี่คือเรื่องของกะรัตนะครับก็ต่อกับราคานะครับ แกน x คือกะรัตนะครับ แกน y คือราคา แล้วก็ ถ้าดูสีก็ตามนี้นะครับ ถ้าดู การเจียระไนนะครับ ก็ตามนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็อาจจะลองทดสอบดูได้นะครับ ไปที่ตรงนี้ครับ ตัวแท็บที่ชื่อว่า personas นะครับ แล้วก็ลองใส่เข้าไปดูนะครับ เช่นเพชรหนึ่งกะรัตนะครับ แล้วก็มีการเจียระไนแบบที่ที่ดีมากนะครับ สังเกตนิดนะครับดูธรรมดาก่อนนะสมมติว่าแบบแฟร์แล้วกันนะครับแฟร์ราคาเท่านี้นะครับ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถ้าเกิดว่า เป็นการเจียระไนแบบที่ดีมากนะครับราคาเท่าไหร่ หมื่นไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะนะครับต่างกันทีเดียวนะครับนะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น signature ล่ะนะครับ ขึ้นไหมออกขึ้นเป็น สองหมื่น นะครับโอเคนะครับ แล้วก็สีนะครับผมไม่รู้สีโค้ดไหนมันดีสุดนะ นะครับอืม ตัวดีป่ะดีสุดนะครับแล้วก็ I นี่น่าจะแย่สุดไหม โอเคนะครับสีมีผลต่อราคาเยอะเหมือนกันนะ นะครับจาก D เนี่ย สองหมื่น นะครับพอเป็น I ก็เหลือแค่ แค่ เจ็ดหมื่น นะครับ เอาว่าเอ้ย เจ็ดพัน นะครับเอาว่าดู เอาว่าดูอย่างนี้ดีกว่านะดูการเจียระไนผลน้อยนะพูดถึงนะครับผลน้อยคือ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนจาก fair เป็น signature เลยคือแบบตรงข้ามกันเลยนะครับก็น่าจะ เห็นผลที่แตกต่างกันชัดเจนนะครับ นะลองแฟร์เมื่อกี้แฟร์เท่าไหร่นะแฟร์เป็น เจ็ดพัน นะครับราคาใช่ไหมครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ถ้ากู๊ดนะครับ เจ็ดพันแปดร้อย โอเคราคาขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น very good นะครับ ขึ้นไปอีกนะ แปดพัน นะครับ ถ้าเกิดเป็นอุดมคตินะครับ ideal นะครับ แปดพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็ signature ก็ ขึ้นเป็น เก้าพัน นะครับ ก็จะมีการบวกลบให้นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาประมาณยังไงเหมือนกันนะครับก็เหมือนกับเผื่อไว้ว่าผิดพลาดประมาณเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ โอเคนะก็ใส่ไปนะสี่ปัจจัยนะแล้วก็ทำนายได้นะครับ แต่ถ้าก็ต้องการทำนายแบบเยอะๆนะครับก็คลิกตรงนี้ครับ export prediction นะครับ แล้วก็ลากไปวางนะครับ ก็ลากไฟล์ตัว test ไปวางนะครับ เดี๋ยวเราก็ดาวน์โหลดผลมาดูนะครับ เปิดไฟล์ดาวน์โหลดมาดูนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาก็ทำนายราคามาให้นะครับว่าเนี่ย ถ้าเกิดข้อมูลเป็นแบบนี้นะครับ คือไฟล์ที่ส่งไปในราคาเป็นศูนย์นะครับเขาก็ทำนายว่า เคสนี้น่าจะ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ เคสนี้ น่าจะ เก้าพันแปดร้อย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเอาราคาที่เป็น ที่ผม ราคาที่ในข้อมูลมาดูดีกว่านะครับว่าเท่าไหร่นะครับนะผมก็เอามาวางแทนนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูความแตกต่างแล้วกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะผิดพลาดไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เอา อันนี้นะครับ ลบด้วย อันนี้นะครับ แล้วก็ absolute นิดนึงนะครับ หารด้วย เอฟ สอง นะครับ คูณร้อยโอเค ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะตัวแรกนะครับนะนะอันนี้ก็แม่นเลยนะครับ ใกล้เคียงกันมากนะสอง ไม่เอ่อไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะดูนี้เดี๋ยวนะครับนี่อันนี้คือ error นะ นะครับคอลัมน์ I คือ error นะครับ ครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เรื่องของการใช้ เอ็ม แอล นะครับในการที่จะ ใช้ เอ็ม แอล คือ machine learning นะครับ ใช้ machine learning เนี่ยนะครับเพื่อที่จะทำนายราคาของเพชรนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าผลการทำนายเนี่ยเป็นแบบที่เรียกว่าเป็นแบบตัวตัวเลขอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นการ regression นะครับ นะแต่ถ้าเกิดว่าผลมันเป็นเรื่องของประเภทนะครับ เช่น yes no นะครับ true false นะครับ หรือว่า อะไรครับ แอปเปิลกล้วยส้มอย่างนี้นะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น classification นะครับอีกถ้าเกิดว่าเป็นการแยกประเภทนะ เรียกว่าเป็นแบบเรียกว่า classification นะครับ คือ regression เนี่ยผลออกมาเป็นตัวเลขนะครับ ส่วน classification เนี่ยผลออกมามันจะเป็นประเภทนะครับ เช่น ถ้ามีสองประเภทก็เป็น yes no นะครับ ถ้ามีหลายประเภทก็อาจจะเป็น apple นะครับ แล้วก็ กล้วยนะครับ แล้วก็ส้มอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ อาจจะมีหลายประเภทได้นะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น classification นะครับ ก็ การใช้ระบบอันนี้ก็มีข้อดีนะก็คือว่าเขา จะไปหามาให้นะครับว่าอัลกอริทึมไหนที่เหมาะสมนะครับ อย่างตอนนี้ที่เขาใช้เนี่ยก็คือ อัลกอริทึมที่ชื่อนี้ครับ ที่ชื่อว่า gradient boosting regressor นะครับ regressor ที่เมื่อกี้คือเราพูดถึงคำว่า regression ใช่ไหมที่บอกว่าเป็นการทำนายผลที่เป็นตัวเลขนะครับ เรียกว่าเป็นการ regression นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ข้อมูลของเราเนี่ยมันเป็นการแยกประเภทนะครับเขาก็จะไปหามาให้ใหม่นะครับหาอัลกอริทึมมาให้ใหม่ที่เป็นเรื่องของตัว classifier นะครับ เป็นตัวที่แยกประเภทให้เรานะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของการใช้ machine learning นะครับ เพื่อที่จะทำนายราคาเพชร โดยใช้ระบบที่ชื่อว่า obviously AI นะครับ เดี๋ยวผมนี่นะครับลืมพูดตรงนี้ไปนะครับ ว่าข้อมูลอันนี้ก็จะมาจากที่นี่นะครับพูดไปแล้วนะนะครับ ก็ไปโหลดดูได้นะครับ มีหลายมีข้อมูลหลายชุดนะนะครับ ให้ลองเล่นดูนะครับ มีทั้งหมดอยู่ ห้าสิบสอง ชุดอันนี้นะครับ